ครับ
เราจะเลือกยังไงดี ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะลดโซเดียม พี่บอกพี่กินน้ำใสดีไหมมันจะได้โซเดียมต่ำอย่างเงี้ยไม่ต้องกินน้ำดำใด
อื มครับผม ครับ งั้นเราเจาะกันทีละน้ำซุปเลยดีไหมครับ
ๆได้เลยค่ะ
อย่างแรกคือชาบูชาบูก่อน เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่าชาบูชาบูมันคือน้ำใสถูกไหมครับ
ค่ะ
ส่วนประกอบเนี่ยคือสาหร่าย
อือหือ
คอมบุคือสาหร่ายแผ่นใหญ่ๆของญี่ปุ่นนะครับที่มันแข็งๆเนาะแล้วก็เอาไปต้มในน้ำนะครับรอให้ตัวพวกรสอูมามิของสาหร่ายมันออกมาก่อนแล้วก็เอาตัวสาหร่ายขึ้นครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะปรุงอื่นๆแล้วแต่ละว่าสูตรแต่ละที่เป็นยังไงบางคนก็ใช้เป็นผงปลาแห้งคอมบุนะครับหรือบางที่ก็จะใช้เป็นกระดูกหมูกระดูกไก่อะไรต่างๆนะครับใส่ลงไปเพื่อให้มันมีความเข้มข้นมากขึ้น
อ่าอ่า แช่น้ำ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอเค
คราวนี้ในส่วนของบางร้านที่ต้องการให้มันเร็วมากขึ้นหรือสะดวกมากขึ้นเนี่ยเขาอาจจะใช้เป็นซุปก้อนแทนซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าโซเดียมน่าจะไม่น้อยใช่ไหมครับพี่เอ๋
อาใช่คือหลายๆที่เนี่ยเราจะไปได้ยินบอกว่าไม่ใช้เอ่อผงชูรสนะคะหรือว่าไม่ใช้เรื่องของเอ่อโมโนโซเดียมกลูตาเมตใดๆลงไปในน้ำซุปแต่อย่าลืมนะคะว่ามันคือชนิดเดียวของโซเดียมไม่ได้แปลว่าน้ำซุปนั้นจะไม่มีโซเดียมเนาะการไม่มีผงชูรสแค่ไม่มีโมโนโซเดียมกลูตาเมตแต่มันอาจจะมีโซเดียมในรูปแบบอื่น
อืม อืม ครับ
นะคะ
เมื่อกี้พูดถึงชาบูชาบูไปแล้วพูดถึงสุกี้กันบ้างครับสุกี้เนี่ยเมื่อกี้พูดไปแล้วว่ามีโชยุครับ
ค่ะ อือฮึ
มีมิรินมีสาเกนะครับแล้วก็มีน้ำตาลครับพี่เอ๋
อือฮึ โอเค
อันนี้คือส่วนผสมหลักๆเลยคือตัวโชยุครับ
อืม
แน่นอนนี่ผมว่าน่าจะโซเดียมสูงเลยใช่ไหมพี่เอ๋
โชยุเนี่ยที่ตั้มบอกก็คือเหมือนซีอิ๊วเนาะเหมือนซีอิ๊วขาวบ้านเราดีๆนี่เองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดฟังดูอย่างเงี้ยน้ำของตัวสุกิยากี้เนี่ยมันน่าจะเข้มข้นกว่าแล้วก็มีโซเดียมเยอะกว่าอันถัดมาตั้มมันจะมีหม่าล่ากับมีเป็นแบบพวก
อืม อ่าใช่ครับ อ่าครับ
spicy ที่แบบคล้ายๆต้มยำอ่ะเป็นไงบ้าง
อ่า โอเค หม่าล่าเนี่ยผมว่าน่าจะขึ้นชื่อเรื่องน้ำมันครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหม่าล่าเขาต้องการให้มันมีรสชาติของเนื้อลงมาผสมใช่ไหมครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ใช้น้ำมันแพะ
อ๋อ
หรือน้ำมันวัวเนี่ยเติมเข้าไปเลยครับแล้วก็ใส่พวกพริกหม่าล่า
อืม อืมอืม
ใส่ลงไปแล้วก็จะมีพวกปรุงรสต่างๆที่เป็นสมุนไพรนะครับเช่นมีอาจจะมีขิงอาจจะมีเป็นพริกอื่นๆที่ให้รสเผ็ดเพิ่มมากขึ้นครับผมแล้วก็สุดท้ายเขาจะเติมเป็นผงชูรสลงไปครับ
อืม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วฟังดูหม่าล่านี่ก็คือรสชาติมันจะยิ่งเข้มข้นขึ้นและการที่รสชาติเข้มข้นขึ้นคือใส่ทุกอย่างเยอะขึ้นเหมือนกัน
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วถ้ามันเป็นพวกต้มยำอะคะจะคล้ายๆกัน
ต้มยำเนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่าทำตามสูตรเลยเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูมีโซเดียมเยอะนะครับเพราะว่ามันจะมีสมุนไพรต่างๆเนาะเช่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับพวกพวกพริกแล้วก็อาจจะมีมะนาวนิดหน่อยครับแต่ว่าบางร้านเนี่ยต้องการให้มันมีความข้นมากขึ้นเขาอาจจะใส่เป็น
อา ใช่ อา น้ำพริกเผากะทิ
กะทิแต่บางทีอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้ใส่กะทิซะทีเดียวอาจจะใช้เป็นพวกนมข้นจืดลงไปเพื่อให้มันอยู่ตัวมากขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เป็นกะทิเนี่ยมันจะแตกมันเป็นจุดๆๆขาวๆนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อ โอเค
แล้วอย่างที่พี่เอ๋บอกว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะใส่อื่นๆเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นสมมติว่าเราไม่อยากต้มตั้งแต่แรกเราก็ใช้เป็นซุปก้อนที่เป็นรสต้มยำลงไปเลยเพื่อให้มันเป็นสีหรือว่าบางทีเนี่ยเขาก็จะเติมเป็นพริกเผาให้มันมีสีแดงมากขึ้นครับผม
อืม โอเค
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน